แบบฝึกอ่านเป็นคำ ชุดที่สิบ ถามถึง ถูกผิด ถามถึง ถูกผิด ผัดขิง ขัดขัน ผัดขิง ขัดขัน สาบสาง สิบสาม สาบสาง สิบสาม ขึงขัง ฝึกหัด ขึงขัง ฝึกหัด สากหิน หาบหาม สากหิน หาบหาม หาบผัก จักสาน หาบผัก จักสาน สีขาว ขุดดิน สีขาว ขุดดิน ตัดสิน รู้สึก ตัดสิน รู้สึก ป่าสัก สิบสี่ ป่าสัก สิบสี่ ห้าสิบ กันสาด ห้าสิบ กันสาด กระสุน พี่สาว กระสุน พี่สาว ผ้าขาว ค้าขาย ผ้าขาว ค้าขาย ขับขี่ ผักชี ขับขี่ ผักชี สี่สิบ สิบห้า สี่สิบ สิบห้า รหัส กังหัน รหัส กังหัน หางตา ตีฉาบ หางตา ตีฉาบ ฉีดยา กาฝาก ฉีดยา กาฝาก ผิวปาก สายป่าน ผิวปาก สายป่าน ปากถัง ถุงมือ ปากถัง ถุงมือ เก่งมากครับ